ข้อที่ดูยุ่ยาวก็คือพ่อแม่ฉันเองและมักมีความคิดที่ค่อนข้างจะเก่า Dino Alpha ถึงเราจะแตกต่างกันพวกเรายังคงรักกัน โลกที่มันวุ่นวายสำหรับฉันนั้นง่ายจะตายใช้ชีวิต
ในโลกซึ่งไม่เคยถูกอุกกาบาตพุ่งชนไดโนเสาร์และมนุษย์มีวิวัฒนาการต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งสองเผ่าพันธุ์อยู่ร่วมกันในสังคม เอพีเด็กชายชาวมนุษย์คนหนึ่ง อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ซึ่งเป็นไดโนเสาร์ เนื่องจากพ่อแม่ชาวมนุษย์ของเขาได้จากโลกนี้ไปแล้ว
ถึงเราจะแตกต่างกันพวกเรายังคงรักกัน พวกเรายังคงรักกัน
Dino Alpha ตอนเพื่อนในอุดมคติ ปีนี้เอพีจะทำหุ่นยนต์ทำความสะอาดสำหรับเด็กส่งประกวดด้วยนะพ่อ
หุ่นยนต์ทำความสะอาดสำหรับเด็กจะทำไปทำไมลูก เด็กควรช่วยเหลือตัวเองไม่ต้องให้หุ่นยนต์ช่วย หุ่นยนต์ของลูกจะทำให้เด็กกลายเป็นคนขี้เกียจ
ไอดูไปทำความสะอาดห้องอื่นก่อนนะ
ไอดูไปทำความสะอาดห้องอื่นก่อน เอลินมีความลับอาลันมีความลับ
รู้มากไปแล้วนะเจ้าหุ่นยนต์
ไอดูรู้มากไอดูไปดีกว่า
เดี๋ยว อุ๊ย อุ๊ยแย่แล้ว ฉันได้คะแนนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี2 เต็ม 10
ตายแน่จะได้คะแนนวิชาประวัติศาสตร์3 เต็ม 10
ถ้าพ่อกับแม่เห็นแปลงร่างอีกแน่ๆ
แต่ก็มีวิชาที่เราได้คะแนนเต็มนะ
พ่อแม่สนใจแค่วิชาที่เราทำได้ไม่ดีเท่านั้นแหละ
ก็จริงนะงั้นอย่าให้เห็นเลย
อย่าให้ใครเห็นอะไรจ๊ะ
นะ
ไม่มีอะไรครับ
เอลินมีความลับอาลันมีความลับ ไอดูรู้มากไอดูไปดีกว่า
ลูกๆอย่ามีความลับกับพ่อแม่สิจ๊ะ
พ่อเคยบอกแล้วไง ว่ามีอะไรก็เล่าให้พ่อแม่ฟังได้ทุกเรื่องน่ะอลัน ได้คะแนนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี2 เต็ม 10
เอรินได้คะแนนวิชาประวัติศาสตร์3 เต็ม 10
ทำไมไม่ตั้งใจเรียน
ทำไมทำให้พ่อแม่ผิดหวัง แต่ผมได้คะแนนเต็มวิชาประวัติศาสตร์นะครับ
หนูก็ได้คะแนนเต็มวิชาวิทยาศาสตร์
อย่ามาเถียงพ่อแม่นะ
พ่อกับแม่ก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่เคยมองเห็นสิ่งที่พวกเราทำได้ดีเลย อลัน เอริน จะไปไหนลูก พ่อกับแม่ฉันกลายร่างตัวใหญ่อีกแล้ว
พวกเราก็ไม่ได้อยากมีความลับกับพ่อแม่ อยากให้พ่อแม่เป็นเพื่อนที่คุยได้ทุกเรื่องอย่างสบายใจ แต่พอเราไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิด พวกเขาก็กลายร่างตัวใหญ่ทุกที บางทีพ่อแม่ฉันก็กลายร่างตัวใหญ่เหมือนกัน สงสัยพ่อกับแม่จะกลายร่างตัวใหญ่ทุกบ้าน มนุษย์ก็กลายร่างตัวใหญ่ได้เหมือนกันเหรอ พ่อฉันน่ะกลายร่างได้วันละหลายรอบเลยละถ้ามีแข่งกลายร่างตัวใหญ่ พ่อฉันได้ที่หนึ่งแน่ <laughs> ถ้าฉันโตขึ้นเป็นแม่ ฉันจะไม่กลายร่าง ฉันก็เหมือนกัน ถ้ามีหุ่นยนต์ที่คอยเป็นเพื่อนเพื่อรับฟังและชื่นชมเราบ้างก็คงดี
คุณคะ ฉันคิดว่าพวกเราต้องปรับปรุงตัวเอง ถ้าเราไม่อยากให้ลูกมีความลับกับเรา เราก็ต้องรับฟังและยอมรับทุกเรื่องของลูกได้ และแทนที่จะมองแต่ข้อเสีย เราก็ควรชื่นชมสิ่งที่ลูกทำได้ดีด้วย
ที่แม่พูดก็จริง บางทีเราก็เป็นห่วงและคาดหวังในตัวลูกมากเกินไป จนลืมว่าเด็กแต่ละคนก็เกิดมาแตกต่างกัน พ่อจะฟังลูกให้มากขึ้นนะ
อืม
อลัน เอริน พ่อขอโทษนะลูก
แม่ก็ขอโทษนะจ๊ะ พวกเรารักพ่อกับแม่นะครับ ถึงพ่อแม่จะกลายร่างตัวใหญ่ พวกเราก็รัก
แต่ก็อย่าเป็นอีกเลยนะคะ หนูกลัว
พวกเราก็ไม่อยากกลายร่าง พ่อจะพยายามนะจ๊ะลูก
พ่อกับแม่รักลูกนะจ๊ะ
ไอดูอยากกอด ไอดูอยากกอด
เจ้าหุ่นยนต์ตัวแสบ
ไอดูรู้มาก ไอดูไปดีกว่า
<laughs>
การมองด้วยสายตาแห่งความรัก จะทำให้เรามองเห็นข้อดีของกันและกันได้ครับ